นักเรียนครับหัวข้อเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวเราจะทำการปลูกแปลงผักกันอย่างแรกเราต้องเอาเม็ดของคะน้านะลูกนะ เราจะทำการแช่น้ำอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงการแช่น้ำครับเพื่อให้โอกาสทำไมครับนี่ทำไมครับเราจะทำให้เปลือกเมล็ดบางแล้วก็เพิ่มโอกาสการงอกด้วยนะครับคะน้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่หรือเลี้ยงเดี่ยวครับ เป็นใบเลี้ยงคู่ครับเก่งมาก
โอ้โหขุดเป็นรูแล้ว
ขูดลงมาอย่างนี้
พูดแต่ถ้ามันไม่ตรงได้ไหม
แล้วลงมาไม่ตรงก็ได้นิดหน่อยเอาให้เหลือประมาณนี้นิดนึง เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปที่แปลงเลยแช่ไว้เดี๋ยวครูจะแบ่งเม็ดพันธุ์ให้นะครับไปลงตามแปลงของแต่ละบุคคลนะใช้วิธีการโรยบางๆนะลูก หนูรู้จักการแทนภาพไหมครับ อันนั้นนะครับแช่ผักครับ นี่คือป.3
มาลงมาแล้ว
เอานี่ใส่แบบคุณลูก เอาคุม
ข้างหลังหมดเลยก็น่าจะ2ช้อนก็น่าจะเอาอยู่ไหมนะนักเรียนต้องโรยครบทุกหลุมก่อนถ้ามันครบทุกหลุมแล้วนักเรียนค่อยกบทีเดียวนะ
เอาไป สรุปก็คือขึ้นดกแบบดกดกอ่ะ ถ่ายซ้าย
เฮ้ย บัง
บังความหล่อครูไม่ได้
ของพี่เสือเปลี่ยนอันนี้อันนี้กดผิดไหน นั่นไงใกล้พอ
แวมองไม่เห็นทางสุดปลายแต่ฉันไม่หวั่นในโลกกว้างมีความฝันลอยลงเป็นดาวระยิบไกลสุดสายตาฉันจะฝ่าฟ้าบินไปถึงมันไม่ว่าจะยากเย็นผ่านลมและฝน ฉันจะใช้หัวใจบันดาลความปรารถนาในทุกวันเวลาไม่ยอมหยุดหย่อนความฝันคือพลังที่ฉันมี จะข้ามภูเขาผ่านทุ่งและป่าแม้มองไม่เห็นทางสุดปลายแต่ฉันไม่หวั่นไหวเพราะฉัน ในโลกกว้างมีความฝันลอยล่องเป็นดังดาวระยิบไกลสุดสายตาฉันจะฝ่าฟ้าบินไปถึงไม่ว่าจะยากเย็นผ่านลมและฝนฉันจะใช้หัวใจบันดาลความปรารถนาในทุกวันเวลาไม่ยอมหยุดหย่อนความฝันคือพลังที่ฉันมีจะข้ามภูเขาผ่านทุ่งและป่าแม้มองไม่เห็นทางสุดปลายแต่ฉัน แม้มองไม่เห็นทางสุดปลายแต่ฉันไม่หวั่นไหวเพราะฉันไม่หวั่นไหวเพราะฉัน แวมองไม่เห็นทางสุดปลายแต่ฉันไม่หวั่นไหวเพราะฉัน มีความฝัน บินเป็นไว้เพราะฉันในโลกกว้างมีความฝันลอยล่อง เป็นดาวระยิบไกลสุดสายตาฉันจะฝ่าฟ้า บินไปถึงนั้น ไม่ว่าจะยากเย็นผ่านลมและฝน ผ่านลมและฝน ฉันจะใช้หัวใจ บันดาลความปรารถนาในทุกวันเวลา ไม่โลกกว้างมีความฝันลอยล่องเป็นดังดาวระยิบไกลสุดสายตาฉันจะฝ่าฟ้าฉันจะฝ่าฟ้าบินไปถึงมันแต่ฉันไม่หวั่นไหว เพราะฉันไม่หวั่นไหว เพราะฉัน แม้มองไม่เห็นทางสุดปลาย แต่ฉันไม่หวั่นไหว เพราะฉัน ว่าฝันคือพระองค์